คลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูดุมสเตอร์ cnc ราคาหลักร้อย ใช้งานได้จริงไหมตรงปกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันครับ สนับสนุนรายการโดยน้ำมันเครื่อง Enduro Moza Racing สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับเนื่องจากคลิปนี้นะครับทางเพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ยมีการ inbox ส่งข้อความเป็นรูปภาพสินค้าตัวหนึ่งนะครับมาให้ผมดูว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถใช้งานได้ไหมแล้วก็เห็นราคาเนี่ยมันมีความน่าสนใจซึ่งรูปที่เขาส่งมาให้ผมดูนะครับก็จะเป็น รูปแบบนี้นะครับเจ้าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นดุมสเตอร์ ที่เป็นงานสร้างขึ้นมานะครับโดยการ ซี เอ็น ซี ซึ่งถ้าดุมสเตอร์แบบของเดิมๆติดรถนะครับเขาก็จะเป็นงานลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็คุ้นชินกันดีนะกับดุมสเตอร์แบบของ standard ตัวที่เขาส่งมาให้ดูเนี่ยมัน มันดูแปลกตาแล้วก็ มี detail อะไรที่มันดูสวยงามกว่าของเดิมติดรถแบบนี้นะครับโดยที่คนที่ส่งข้อความมานะครับเขาก็มีความสงสัยว่าดุมตัวเนี้ยหน้าตาแบบนี้แล้วราคามัน ห้าหกร้อย บาทเนี่ยมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าวันนี้ผมก็เลยได้ทำการสั่งซื้อนะครับแล้วก็มาลองแกะกล่อง อ่าเรียกว่ารีวิวแล้วกันให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเจ้าดุมสเตอร์ cnc ตัวนี้มันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่าแล้วก็หน้าตาตัวจริงเนี่ยมันจะเหมือนกับในรูปในร้านค้าออนไลน์ไหมนะครับก็ตอนนี้ผมสั่งมาเรียบร้อยแล้วกับดุมสเตอร์ cnc ตัวนี้ครับ อ่าเมื่อแกะกล่องมานะครับเขาก็ มีดุมมาให้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ผมซื้อมา ใน Shopee นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท คือแบบ ราคานี้ Amazing มากตัวงาน เป็น ซี เอ็น ซี จริงๆนะครับตรงนี้ ลายกัดต่างๆเนี่ยก็มีลายดอกกัดชัดเจนนะครับ ขอบมุมต่างๆมีการเก็บผิวที่ค่อนข้างเนียบเลยแล้วก็ผิวนะครับของตัวชิ้นงานเนี่ย ละเอียดนะครับไม่ไม่มีความคมหรือคือเขาเก็บเก็บคมมา เรียบร้อยอ่ะซึ่งดุมตัวนี้นะครับก็เป็นการ กัดลายเป็น หัวแบบไล่ step ไปนะครับเป็นหัวบอลเนี่ยวิ่งมาเป็นเส้นไปเรื่อยๆนะครับก็ดูมีความ สวยงามดีนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาเป็นงานที่หล่อขึ้นรูปมาก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยมาเก็บงานนะครับเพราะเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วดุม ซี เอ็น ซี แบบนี้ในกระบวนการผลิตเนี่ยมันจะมาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเลยแล้วก็ค่อยๆไล่กัดนะครับขุดไปเรื่อยๆเจาะรูต่างๆนะครับจนมันเป็นหน้าตาแบบนี้ซึ่งมันจะมีต้นทุนแล้วก็ระยะเวลาการผลิตที่ค่อนข้างสูงคือบอกเลยว่า ห้าหกร้อย เนี่ยทำขายไม่ได้แน่นอนนะครับแต่พี่จีนของเราเนี่ยสามารถทำให้มันเกิดขึ้นมาได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิวัฒนาการนะครับของ อะไหล่ที่เอามาใส่กับรถของเราการเก็บงานต่างๆค่อนข้างดีครับการลบคมต่างๆนะแล้วก็ผิวที่มีการเปิดมาเนี่ย ค่อนข้างเนียนนะครับผิวจับมานี่คือไม่มีเอ่อเป็นร่องเป็นคลื่นแล้วก็ตามดต่างๆไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบกับ ดุมเดิมดูแล้วกัน อันนี้เป็นดุมของ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะทั้งคู่นะครับเป็นอ่า เป็นของ แอล อี ดี ซึ่งจริงๆมันใช้ด้วยกันได้หมดนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสิบตัวเดียวกันนะครับซึ่งลักษณะของดุมเดิมเนี่ยการผลิตของเขาก็จะเป็นการหล่อขึ้นรูปนะครับเป็นแม่พิมพ์คือพอ หล่อออกมาปุ๊บมันก็จะได้หน้าตานี้แล้วก็มีการเก็บพวกบ่าขอบต่างๆนะครับรูลูกปืนอะไรเงี้ย แต่ว่า body ภายนอกเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เก็บงานอะไรมากนะคือออกจากแม่พิมพ์ยังไงก็เอามาใส่หรือใช้งานได้เลยอันนี้ก็ภาพรวมของหน้าตาดุมสเตอร์เปรียบเทียบกันทั้งสองตัวนะครับเดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูว่า น้ำหนักของทั้งสองตัวนี้มีความแตกต่างยังไงกันบ้าง เริ่มกันที่ดุมเดิมก่อนนะ น้ำหนักของดุมเดิมนะครับจะอยู่ที่ห้าร้อยสิบห้ากรัมนะครับก็ประมาณครึ่งกิโล เดี๋ยวมาดูของ ซี เอ็น ซี กันบ้าง ตัวดุมเปล่าๆนะครับ หนักอยู่ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมนะครับก็จะหนักกว่าของเดิมประมาณเจ็ดสิบกรัมนิดๆนะครับแต่ว่าอันนี้คือยังไม่รวมพวกลูกปืนแล้วก็ตัวเสาสเตอร์หรือน็อต stud นะครับเดี๋ยวเราลองเอา พวกอุปกรณ์พวกนี้มาชั่งรวมด้วยแล้วกัน นี่ครับก็จะมีอันนี้เป็นน็อต stud นะครับ วางลงไป แล้วก็ลูกปืนอันนี้ก็จะเป็นลูกปืน ในดุมสเตอร์นะครับ ก็จะหนักอยู่หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็ตีว่าเจ็ดขีดก็ถือว่าดุมสเตอร์ตัวนี้จะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเพราะว่าถ้าดูจากเนื้อของตัวชิ้นงานเนี่ยมันมีมากกว่าของเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงต่างๆที่ทำให้ดุมสเตอร์ตัวนี้ มีความแข็งแรงที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อต่างๆเนี่ยก็จะมีความหนาแน่นที่มากกว่าเดิมทีนี้เดี๋ยวเรามาประกอบนะครับตัวดุมสเตอร์เนี้ยเพื่อให้พร้อมใช้งานกันก่อนเพราะเนื่องจากว่าดุมตัวเนี้ยจะมาเป็นแบบดุมเปล่าๆจะไม่มีลูกปืนไม่มีตัวน็อตเสาสเตอร์นะครับสิ่งที่เราต้องหาซื้อเพิ่มเลยเนี่ยก็คืออันดับแรกนะครับเป็นลูกปืนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นลูกปืนเบอร์หกสามศูนย์สองนะครับจะใช้เป็นฝายางหรือว่าใช้เป็นฝาเหล็กแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยอันนี้เราใช้เป็น แบบฝาเหล็กแล้วก็จะมีน็อต stud นะครับตัวนี้ก็จะเป็นน็อตที่ใช้สำหรับยึดสเตอร์เข้ากับดุมหรือใครจะใช้แบบเป็นน็อตตัวผู้นะครับยึดเข้าไปก็ได้แต่ว่าสำหรับผมใช้เป็นแบบ stud นะครับเพราะเนื่องจากว่าการใช้น็อต stud แบบนี้เราจะต้องใช้ตัวเมียในการไขนะครับและน็อตตัวเมียที่เป็นน็อตยึดสเตอร์เนี่ยเขาจะมีตัวกันคายอยู่แล้วการใช้น็อต stud แบบนี้ก็จะมีความปลอดภัยที่มากกว่าแต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้ความสวยงามเล่นเรื่องของหัวของน็อตนะครับก็ใช้เป็นน็อตตัวผู้ก็ได้แต่ก็อย่าลืมหยอดกันคายไว้ด้วยนะครับทีนี้ในการติดตั้งลูกปืนเข้าไปเนี่ยผมจะใช้การเพิ่มความร้อนนะครับไปที่ตัวดุมแล้วก็ให้ตัว เนื้ออลูมิเนียมมันขยายแล้วค่อยหย่อนลูกปืนลงไปเพื่อที่จะได้ให้ตัวเนื้ออลูมิเนียมนะมันไม่เกิดความช้ำเราก็จะใช้เป็นแก๊สกระป๋องนะครับแล้วก็หัวพ่น ในการทำความร้อนให้กับตัวดุม ก็ค่อยๆ เพิ่มอุณหภูมิไปนะครับ อาจจะใช้เวลาสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับเพื่อให้ตัวอลูมิเนียมขยายตัว ครับหลังจากที่เราเพิ่มอุณหภูมิให้กับสเตอร์มาสักพักหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าอุณหภูมิอาจจะ เริ่มได้แล้วนะเดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ อตอนนี้อยู่สองร้อยกว่าๆแล้ว นะครับสองร้อย เกือบสองร้อยยี่สิบนะอันนี้ตัวอลูมิเนียมขยายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราหย่อนลูกปืนเข้าไปได้เลย อ่า นะครับลูกปืนก็เข้าได้แบบง่ายๆนะ โอเคหลังจากนั้นเราก็รอให้ตัวดุมคลายความร้อนออกนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรารอให้เย็นแล้วเดี๋ยวค่อยทำใน step ต่อไปครับ หลังจากที่เรารอนะครับอุณหภูมิของดุมสเตอร์เนี่ยให้ลดลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ลูกปืนของเราก็จะแน่นหนานะครับ ก็จะไม่หลุดแล้ว คือตอนแรกที่เราทำการเพิ่มอุณหภูมิให้กับตัวดุมสเตอร์นะครับเพื่อให้ตัว เนื้ออลูมิเนียมเนี่ยมันมีการขยายแต่พอเวลาอุณหภูมิกลับมาเป็นอุณหภูมิปกตินะครับอลูมิเนียมเนี่ยก็จะ มีการหดตัวกลับเข้ามาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่ามันจะหลวมหรือยังไงนะเพราะอันนี้มันก็จะฟิตเหมือนเดิมทีนี้ถัดมาเราจะมาทำการติดตั้งตัว stud หรือว่าน็อตเสาที่ยึดสเตอร์เข้ากับตัวดุมนะครับ โดยที่ในการติดตั้งเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับเราก็จะเตรียมน็อต stud ไว้ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันเพื่อติดตั้งให้กับบริเวณเสาของสเตอร์ทั้งสี่มุมส่วนของขั้นตอนการติดตั้ง stud จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับครับตัว stud นะครับก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะก็คือมีเกลียวทั้งสองฝั่งตัวนี้จะเป็นขนาด เอ็ม แปด นะครับหรือว่าแปดมิล จริงๆแล้วเราสามารถเลือกใช้เป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นไทเทเนียมอะไรได้หลากหลายนะครับแล้วแต่แต่พอดีวันที่ถ่ายคลิปเนี่ยผมไม่ได้เตรียมไว้นะครับพอดีมีเป็นเหล็กก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่จะติดตั้งให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับในการติดตั้งเราก็จะต้องมีการใช้ในส่วนของน้ำยา กันคายนะครับเพื่อทาบริเวณเกลียวนะครับฝั่งที่จะใส่เข้าไปในดุมสเตอร์นะครับเพราะเนื่องจากว่าเวลาไขถอดเปลี่ยนสเตอร์เนี่ย stud มันจะได้ไม่หลุดออกมาด้วยนะครับเราต้องล็อกตรงนี้ไว้ก็เดี๋ยวเรามาทาน้ำยากันคายกันก่อน ครับก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ หมุนเข้าไปเลย พอแน่นจนสุดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องมือเนี่ยอาจจะใช้เป็น น็อตตัวเมียสองตัวนะครับขัดกันไขให้ตัวบนกับตัวล่างนะครับมีการบีบเข้าหากันเราค่อยไขเข้าไปแต่ถ้าเกิด เอาแบบง่ายๆนะครับอย่าง ที่ผมเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือสำหรับไข stud โดยเฉพาะนะครับก็จะเป็นหน้าตาเป็นลูกบล็อกแบบนี้ ข้างในจะเป็น เม็ดลูกปืนนะครับที่ ช่วยจับตัว stud แบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะไขง่ายหน่อยแล้วก็ นะครับหมุนได้เลย แล้วก็ใช้บล็อกนะครับเสริมแรงขันนิดหน่อยอันนี้ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับเพราะเดี๋ยว ตัวสตัดจะเกลียวมันจะล้มได้นะครับนี่เราก็ขันแค่พอ ตึงมือประมาณหนึ่ง นี่อันนี้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งอันที่เหลือก็ทำให้ครบนะครับทั้งหมด ก็จบในขั้นตอนนี้ครับ และสุดท้ายครับในส่วนของดุมสเตอร์เนี้ยเราก็ต้องใส่ตัวซีลนะครับสำหรับกันฝุ่นต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้ตัวลูกปืนเนี่ยได้สัมผัสกับฝุ่นหรือว่าความชื้นนะครับน้ำต่างๆจะทำให้ลูกปืนเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับเราก็ต้อง เอาซีลมาใส่บริเวณนี้ด้วยนะครับก็สามารถ เบิกซีลเดิมนะครับก็คือไซส์เดิมเลยเอามาใส่ได้เลยนะครับเราก็ทาจระบีเพื่อให้ซีลเข้าไปได้ง่ายสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆกดซีลนะครับ ให้ลงเข้าไปในเบ้าของ ดุมได้เลยก็เดี๋ยวเราไปติดตั้ง ดุมตัวนี้เข้ากับรถกันเลยครับ และนี่นะครับก็เป็นดุมสเตอร์ cnc ที่ผมนำมารีวิวแกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าในตอนแรกที่ผมสั่งมาเนี่ยคือด้วยราคาแค่ ห้าหกร้อยบาทเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังกับดุมตัวนี้ที่เป็นงาน ซี เอ็น ซี มากนักนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วดุม ซี เอ็น ซี เนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงแต่พอมันราคาแค่นี้ตอนแรกก็คิดว่าเออมันอาจจะดูไม่ตรงปกหรือเปล่าวัสดุอาจจะดูไม่ค่อยดีแต่พอได้สัมผัสงานตัวจริงแล้วเนี่ยผมอึ้งมากเลยนะว่าเขาทำได้ยังไงคือราคาแค่นี้แต่ได้ชิ้นงานที่มีความละเอียดขนาดนี้นะครับแล้วการใช้งานเนี่ยคือผมลองใช้ขับขี่ดูแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับคือถ้าเทียบราคากับ งานที่มีอยู่ในตลาดก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทตัวนี้ผมว่ามีความเทียบเท่าได้เลยนะครับเพราะว่าการเก็บ detail ต่างๆเขาทำมาค่อนข้างดีคือถ้าเกิดมันเป็นราคา สองถึงสามพัน บาทเนี่ยหลายคนอาจจะจับต้องไม่ได้นะครับมันมันแพงเกินไปแต่ถ้าเกิดตัวนี้ผมว่า มันไม่ได้แพงเลยนะเพราะว่าราคา ห้าถึงหกร้อย บาทเนี่ยถ้าเทียบกับดุมสเตอร์เดิมเบิกศูนย์ก็ไม่ได้หนีกันนะครับก็บวกลูกปืนแล้วก็น็อตไปอีกประมาณร้อยกว่าบาทเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้วก็ถือว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่อยากจะแต่งรถให้มีความสวยงามนะครับเพราะดุมตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าใส่ไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเพิ่ม performance ของรถนะครับแต่ว่าความสวยงามเนี่ยต้องบอกเลยว่าเต็มสิบก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็นำ product ที่เพื่อนๆ มีการ request นะครับส่งข้อความเข้ามาวันนี้เรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเรียบร้อยนะครับก็สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจ หาข้อมูลอยู่นะครับก็ดูคลิปนี้แล้วนำข้อมูลไปเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ขายนะคือสามารถหาซื้อได้ในช่องทาง ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ Shopee Lazada เนี่ยน่าน่าจะมีทั้งหมดก็ลองไปหา ร้านที่ถูกใจนะครับลองซื้อดูแล้วกันก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
One eleven one seven.